ครับสวัสดีครับผมช่องบ่าวลำปาวครับ มื้อนี้อยู่กับรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นครับผม นะครับมื้อนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่งการทำงานแบบไถกลบร่องมันครับ ไถกลบร่องมันนะครับซึ่งก็เจ้า เฮายกร่องไว้แล้วเนาะเพราะว่าถึกฝนมามันก็ ร่องมันก็เปดก็เปดลงนะครับหรือ มันโยดลงมานะครับเฮาก็เลยมื้อนี้เฮาสิใช้รถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะครับ ในการทำงานนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนในเบิ่งคลิปขอกดนะครับ กดติดตามให้บ่าวลำปาวนะครับผมครับ นี่แหละครับมือนี้ก็ นะครับใส่ผานหัวหมูครับ ใบกบครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ นี่ ใบกบ นะครับเขาก็ได้แต่งหูมันสูงขึ้นนะครับจากเก่า แล้วก็ล้อยางครับพี่น้อง ใส่ล้อยาง นะครับบ่ได้ใส่ล้อเหล็กนะครับเพราะว่า ร่องมันมันแคบแล้วครับตอนนี้มันก็กว้างแล้วนะครับมันก็ใหญ่ออกมาทั้งข้างแล้วนะครับเราก็เลยต้องใส่ล้อล้อยาง สิพอดีนะครับล้อยางก็ยับขนาดนับยับความกว้างได้นะครับพี่น้อง นี่ ยับเข้าอีกได้อีกนะครับ ยับออกก็ได้อีกนะครับก็คือปรับความกว้างความแคบได้สำหรับล้อยาง นี่ก็นี่ครับ ผานหัวหมู นะครับ กับรถไถมิตซูบิชิ เอ็ม ห้าสิบห้า ห้าจุดห้า แรงม้านะครับพี่น้อง นี่แหละ พอผมก็ได้ดัดแปลงใช้ ตัวถ่วงน้ำหนักข้างหน้านี่ครับ เอาของล้อรถไถเดินตามใหญ่นะครับรถรถตัวเล็กมาใส่ ตัวนี้นะครับเป็นล้อตัวถ่วง ให้มันหนักหนักขึ้นนะครับมันก็สิบ่ฟรีระยะฟรีของล้อสิบ่ค่อยไหลนะครับ นะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไป เบิ่งการทำงานนะครับ นะครับ การทำงานครับ แต่ทีนี้งานมันหักแน่ทำว่าหลายดอกครับพี่น้อง ส่วนหน่อยครับ เรื่องแบบมันสูงๆเขามาลองครับ มันก็เป็นกระเจ้าเคยเคยเคยไถกบไปแล้วนะครับมันถือฝนมันหยดลง นี่แล้วครับ ผมจับมือเดียวนะครับผมมือหนึ่งถือกล่องครับ ไถเกียร์ โลสามครับตัวนี้มีเกียร์มีโลมีให้นะครับบอกไว้ก่อนครับพี่น้อง เต้ากระต่ายนี่ นี่แหละครับ ผมมีสั่งภาพให้นะครับ นี่ไปเบื้องข้างหลังครับนี่ที่ห้องไถมาแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่พี่น้องที่ไถมาแล้วครับ นี่ครับคือที่ไถมาแล้วครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่องบ่าวลำปาวพี่น้อง นะครับรถไถพรวนดินเกาะญี่ปุ่นนะครับรีวิวอย่างเดียวครับ บ่มีผลได้ผลเสียหยัง นะครับ ขอบคุณครับ ไถกบร่องมันครับ มันสูงๆก็เขาได้ครับผม ก็ปรับฐานล้อแล้วครับ ปรับฐานล้อแล้วครับนี่ นี่เป็นร่องเดิมที่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วครับมันฝนตก ดูครับ มันสูงเขาก็เขาได้ครับ รถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นครับผม นี่ครับ ภาพดิน โอ้ถ่ายรูปแล้วถ่ายก็ถือกล้องแล้วจับมือเดียวพี่น้องบ่ถนัดปานใด ไม่ค่อยถนัด พี่น้องครับ นี่นะครับ ตามจริงต้องเร่งกว่านี้ครับเพราะว่าอันนี้ครับมือเดียวครับพี่น้อง ถ่ายคลิปให้เบิ่งว่า หมุนเขาได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับที่ไถมาแล้วครับ นี่ คือเขาไถแล้วครับช่วงนี้ครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังบ่ไถครับ พี่น้อง นี่ครับยังบ่ไถครับ โดยใส่นี่แหละครับ ครับ นี่คือข้อดีของ นะครับรถไถน้อยนะครับ ก็คือ ปรับช่วงล้อได้พี่น้องนี่ครับร่องครับ สังเกตว่าร่องมันกับล้อครับ ช่วงล้อกับร่อง ได้ครับ แล้วก็รถเขานี่สามารถยับเข้ามาอีกได้ ปรับล้อเข้ามาอีกได้ นะครับปรับล้อเข้าอีกได้ นี่คือข้อดีของ รถไถน้อยครับเบิ่งมันหน่อยครับพี่น้อง คุ้มเลยครับนี่เริ่มที่คุ้มแล้วแต่ว่าเขาได้ครับ นี่แหละครับ พี่น้อง นะครับแล้วเขาไถเขาไถ มันมีเกียร์นะครับมันมีเกียร์รุ่นผมใส่นี่คือ เตากระต่าย นะครับ ตอนไถเบิกล่องไถยังส่วนมากที่ใส่กระต่ายสองครับ นะครับ กระต่ายแล้วก็มาใส่เกียร์สองอยู่นี่ครับเกียร์หลัก เกียร์หลักคือเตากระต่ายครับแล้วก็เกียร์ธรรมดานี่ที่เป็น หนึ่งหนึ่ง หนึ่งถอยมันสติกเกอร์มันหลุดนะครับมันเป็นของเกาญี่ปุ่น สองสามแล้วก็เกียร์ว่างนะครับนี่ ตอนนี้เขาใส่สาม เตานี่คือโล่แล้วครับโล่สามครับไถโล่สามอยู่ นะครับเขากบโล่สามย่ำไถเขาก็ไถให้สองครับให้มาใส่เกียร์สองนี่ครับข้อดีของรถไถก็ญี่ปุ่นครับพี่น้อง ยังไงครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับผม ช่องบ่าวลำปาวครับพี่น้อง